สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดป่าหนองคู ตั้งอยู่ที่บ้านหนองคู ตำบลหนองกุง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งวัดแห่งนี้มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังจำวัดอยู่คือ หลวงพ่อมหาไหลโคสโก หรือพระศรีวรญาณ หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อหลวงปู่ไหลค่ะ
หลวงพ่อมหาไหล ได้ใช้หลักธรรมอบรมสั่งสอนคณะศรัทธาญาติโยม มุ่งเน้นการปฏิบัติเป็นหลัก ด้วยเชื่อว่าการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน จะสามารถสร้างสติกำลังใจให้เกิดความเข้มแข็งได้ เช่น ผู้ติดอบายมุข เมื่อมาปฏิบัติพิจารณาจะทำให้เกิดปัญญามองเห็นโทษ ก็สามารถเลิกอบายมุขได้ และตรงกันข้าม หากกำลังใจไม่เข้มแข็ง ถึงจะมาบวชห่มเหลืองก็ไม่มีประโยชน์อะไร ดังนั้น การปฏิบัติจึงเป็นแนวทางที่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนได้ และผู้ที่เข้ามาปฏิบัติที่กำลังใจต้องกล้าแข็ง อดทน เพราะจะไม่ได้รับความสะดวกสบายใดๆ ทั้งสิ้น จะมีเพียงฟางไว้สำหรับปูนั่ง นอน ตามโคนต้นไม้เท่านั้น เนื่องจากหลวงพ่อมหาไหล มีความชมชอบธรรมชาติและป่าไม้ ในวันสำคัญต่างๆ ท่านจึงนำพาคณะศรัทธาญาติโยมและสาธุชนทั่วไป ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกต้นไม้นานาพันธุ์ ขึ้นเสริมภายในวัดป่าหนองคูตลอด ทำให้วัดป่าแห่งนี้มีความสงบเย็น ร่มรื่น สัปปายะ เหมาะกับการปฏิบัติธรรม เจริญจิตภาวนาเป็นยิ่งนัก นอกจากนั้น ท่านยังไม่เคยประกาศขอเรี่ยไรปัจจัยจากคณะศรัทธาญาติโยมอีกทั้งกฐิน ผ้าป่า ก็ไม่เคยไปขอ ท่านบอกว่า หากคณะศรัทธาญาติโยมมีจิตศรัทธาเลื่อมใส เขาก็จะมาทำบุญเอง พ่อเป็นพระที่เคร่งครัดพระธรรมวินัยมาก ถึงขนาดประกาศห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือคนที่อยู่ในอาการมึนเมา เข้ามาในเขตวัดโดยเด็ดขาด ด้วยการที่หลวงพ่อมหาไหล เป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย มุ่งสั่งสอนเน้นปฏิบัติ จึงทำให้วัดป่าหนองคูมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างรวดเร็ว กลายเป็นสถานที่อบรมปฏิบัติของสถานศึกษา หน่วยงานราชการ และพุทธศาสนิกชนทั่วไป รวมทั้งจังหวัดข้างเคียง เช่น ขอนแก่น บุรีรัมย์ ก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดแห่งนี้ แต่ละปีรวมแล้วนับหมื่นคน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง วัดป่าหนองคู ได้รับแต่งตั้งจากกรมการสถานศึกษากระทรวงวัฒนธรรม ให้เป็นศูนย์พัฒนาจิตเฉลิมพระเกียรติประจำจังหวัดมหาสารคาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จังหวัดได้มอบหมายให้วัดป่าหนองคู เป็นศูนย์ประสานงานป้องกันยาเสพติดจังหวัดมหาสารคาม และศูนย์อบรมกลุ่มเสี่ยงยาเสพติดมหาสารคาม มีการนำเยาวชนหรือผู้ที่เสพสารเสพติดเข้ามาบำบัดรักษาพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านได้รับพระราชทานโล่เสมาธรรมจักรทองคำ และเกียรติบัตร รางวัลเสาเสมาธรรมจักรทองคำ ในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์พระพุทธศาสนา ประเภทส่งเสริมการปฏิบัติธรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง ขณะจำพรรษาอยู่ที่วัดหิรัญรูจีวรวิหาร ท่านได้อุทิศตนรับใช้พระพุทธศาสนาอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เป็นอาจารย์สอนธรรมบาลีหลายสำนัก เช่น วัดไตรมิตร วัดหิรัญรูจีวรวิหาร และเป็นวิทยากรอบรมบาลีก่อนลงสนามสอบให้ภิกษุสามเณรที่เรียนเปรียบธรรมในกรุงเทพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ด้วยความที่เป็นพระที่มีความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมอย่างแตกฉาน เป็นที่ยอมรับของพระพุทธศาสนิกและวงการสงฆ์ จึงได้รับคัดเลือกมหาเถรสมาคม กรมการศาสนา เป็นพระธรรมทูตเผยแพร่พุทธศาสนา ที่วัดศรีรัตนาราม เมืองเซนต์หลุยส์ รัฐมิสซูรี สหรัฐอเมริกา ท่านปฏิบัติหน้าที่ไม่เคยขาดตกบกพร่อง อบรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนที่เป็นคนไทย ลาว เขมร รวมทั้งชาติฝรั่ง ก็ให้ความสนใจศาสนาพุทธมาก คนฝรั่งที่มาวัดจะสนใจการปฏิบัติเพียงอย่างเดียว ท่านปฏิบัติหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา